สวัสดีครับผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์วันนี้ก็มาเยี่ยม ชมสวนโกโก้ของลูกไร่ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรด นะครับดูนะฮะ นะครับอันนี้ปลูกใกล้ต้นอ้อยนะแล้วก็ใต้ต้นกระจี้ เนี่ยครับ ดูเรื่อยๆนะฮะอันนี้ติดกับต้นอ้อยเลย ครับนี่ส่วนสวนผสมผสาน มีทั้งมะละกอมีทั้งข้าวโพดมีทั้งฟัก มะเขือพวงเห็นไหม เนี่ยเขาปลูกไปเรื่อยเลย ประเสริฐเนี่ย อันนี้สวนของประเสริฐนะฮะอยู่ที่ บ้าน ไทรงามตำบลสามเรือน อำเภอศรีมโรงจังหวัดสุโขทัยนี่เวลาเขาปลูกเขาปลูกใกล้ร่องเห็นไหม เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นร่องนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นร่องแล้วก็ปลูกใกล้ร่องแล้วก็เดินน้ำด้วย แล้วก็เอาน้ำใส่ร่อง เอ่อดินมันจะเปียกชุ่มตลอด นะครับแล้วก็เอาใส่ ตามต้นอันนี้เข้าเจ็ดเดือนนะ เนี่ยต้นสูงท่วมหัวผมเลย นะครับ และแตกยอดแตกอะไรหมดละแล้วก็เริ่มออกดอกนะครับ อันนี้อันนี้จะสวยมากเพราะว่าเขาดูแลดีแล้วก็ฉีดฮอร์โมน ซี พี สามศูนย์หนึ่ง J นะครับ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ก็ เจ ซี Acme นะครับ แล้วก็ สลับกับ ฮอร์โมนของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะครับฮอร์โมนตาเรือใบ นะครับ ก็ สลับกันแมลงจะไม่มีกวนเลยแล้วใบออกมาเป็นศอกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ นะครับเนี่ยใบออกยาวเป็นศอก ศอกกว่านะครับเนี่ย เนี่ยดูนะเนี่ยครับ เนี่ยครับใบเนี้ย เห็นชัดเลยนะเนี่ยครับ เนี่ยศอกกว่านะครับ ใบใบสวยมาก แตกยอดแตกกิ่งแตกก้านดีจัง นะครับ ตอนปลูกนั้นเขาเอ่อทำตามระบบที่ผมบอกอันนี้อยู่ติดกับต้นกล้วย อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ ครับเอ่อขุด ศอกกว่าแล้วก็เอามูลสัตว์ใส่ก้นหลุม แล้วก็กลบดินแล้วเวลาปลูก เท่ากับเบ้าของเอ่อโกโก้ ก่อนที่จะวางโกโก้ นะครับถอดถุงออกแล้วก็ เอาปุ๋ยวีต้าซอยของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรด สองช้อนนะครับสองช้อนโต๊ะ ค้าวกับดินแล้วก็วาง แล้วก็ฉีดฮอร์โมนทุกอาทิตย์นะครับจะขึ้นมาอย่างนี้เลย จะสวยนี่คือวิธีปลูกของ เอ่อการแนะนำของผมซึ่งเป็น ฝ่ายวิชาการแล้วก็ส่งเสริมการปลูกโกโก้ทั่วประเทศแล้วก็ เอ่อเป็น ประชาสัมพันธ์ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะครับนะใบเห็นไหมยาวเป็นศอกเลยสวยงามทุกต้นนะครับ เนี่ย อันนี้ของประเสริฐนี่เขาปลูกตกเข้าไป สามสี่ร้อยต้นนะครับ นะครับตรงเนี้ย ก็สวยงามมาก นะครับเนี่ยถ้าปลูกได้อย่างเงี้ย แล้วทำตามที่ผมบอกเนี่ยส่วนมากจะได้อย่างนี้แหละครับจะสวย นะแล้วน้ำต้องถึงนะ น้ำเนี่ยสำคัญอันดับแรกเลยแต่ต้องมีปุ๋ยด้วยแล้วต้องมีมูลสัตว์ด้วยนะครับเดือนละครั้งเดือนละครั้งใส่ให้รอบนะครับอันนี้เขาใส่เขาใส่มูลสัตว์เขาใส่ขี้วัว นะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ใส่เดือนละครั้ง ผสมกัน นะครับ ปุ๋ยใช้ปุ๋ยของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดคือวีต้าซอยหรือใช้สูตรสิบ ห้าเสมอหรือสิบหกเสมอก็ได้ผสมกับมูลสัตว์นะครับแล้วก็ใส่ทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็ฉีดฮอร์โมนทุกอาทิตย์หรือเดือนละสองครั้ง นะครับก็จะได้ออกมาอย่างนี้นี่คือวิธีการในการทำโกโก้ที่ให้สวยงามแล้วลูกโตลูกเป็นกิโลนะครับ อ่าแล้วออกดอกทั้งปีการปลูกโกโก้นะครับยาวไปถึงจะเป็นร้อยปีแหละ นะครับถึงตกลูกหลานนั่นแหละนะครับเป็นมรดกตกทอดให้ปลูกครั้งเดียวให้ลูกหลานได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดนะครับ นะครับสวยสวยงามจริงๆนะครับ นะฮะ ครับการปลูกโกโก้เป็น พืชเศรษฐกิจใหม่ของโลก เพราะว่าโกโก้นั้นไป ทำผลิตภัณฑ์คือเครื่องสำอางยารักษาโรคแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ บำรุงกำลังแล้วก็รักษาโรคอย่างดีเลย แล้วก็พวกผงน้ำมันของโกโก้นั้นเป็นอาหารสุดยอด นะครับในการรักษา สุขภาพนะครับโกโก้ก็ไปทำพวกไมโลโอวัลติน แล้วก็พวก เมจิฟอร์โมสเนี่ยก็เอาไปทำขนาดแบรนด์ก็ยังเอาโกโก้ไปทำมาแบรนด์โกโก้ ผสมกับต่างเช่าอะไรเงี้ยนะมีหมดเลยที่ร้านสะดวกซื้อลองไปถามดูนะครับ และถ้าใครปลูกโกโก้ตอนนี้ ทางธกสรัฐบาลส่งเสริมครับให้เงิน ไปดำเนินในการปลูกได้วางระบบน้ำนะครับ ไปพูดไปคุยกับธกสได้เลยถ้าปลูกโกโก้นะครับเขาให้เงินตรงนี้มาสนับสนุนด้วย ก็บางคนก็ได้เป็นแสนบางคนก็ได้เป็นหมื่นอยู่ที่เราเราจะส่งไหวไหม อ่าก็ลองไปศึกษาหาความรู้ตามที่ผมบอกก็แล้วกัน นะครับ ครับ บริษัทเราก็ชื่อบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดมีผู้บริหาร ท่านประธานก็คือมนูญศรีไต่ขำแล้วก็มีกรรมการฝ่ายการตลาดต่างประเทศด้วยคือวิกเตอร์หว่องผมก็ฝ่ายวิชาการแล้วก็ ประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งเสริมการปลูกโกโก้ทั่วประเทศตั้งแต่เชียงรายถึงนราธิวาส นะครับแล้วก็มีปุ๋ยมีฮอร์โมน คอยแนะนำกันให้ปลูกยังไงจะได้ลูกยังไง ไม่ให้ตายไม่ให้เหลืองให้โตตลอดนะครับก็โทรมาพูดคุยกันเบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก แปดและอีกเบอร์นึงก็ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง แปด หก แปด ห้า เก้าเดี๋ยวมีขึ้นอยู่ทางด้านล่างครับพูดเร็วไม่เป็นไรเพราะว่า มี เบอร์โทรศัพท์ผมอยู่ ทางล่าง ตรง คลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโออยู่แล้วนะครับก็ โทรมาพูดมาคุยกันไม่ปลูกกับบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดก็ขอให้มีความรู้ที่ถ่องแท้ อย่า ไปปลูกตาม เวรตามกรรมหรือตามธรรมชาติมันจะไม่ได้ผลนะครับ ก็บางวิดีโอก็เห็นของผมละที่ปลูกกันธรรมชาติ ลูกทีมปลูกตามธรรมชาติมันก็ได้ตามแบบตามธรรมชาติแต่ถ้าเราปลูกแบบเนี้ยของคุณประเสริฐเนี่ยเขาดูแลอย่างดีเข้าเจ็ดเดือนเนี่ยได้อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนปลูกปีกว่านะครับอ่ะ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับเกษตรกร ก็ขอให้โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ